สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ กับวันนี้ก็มาเป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ วันหยุดเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าน้อง LISA เนี่ยไม่หยุดสร้างความภูมิใจให้กับเราอีกแล้วนะครับ เมื่อทาง Bulgari เนี่ยมีการโพสต์ถึงน้อง LISA กันอีกแล้วจ้าโพสต์ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะไว้ที่หน้าวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันตอนนี้กันเลยนะครับ ซึ่งเขาก็พิมพ์ถึง LISA ประมาณว่า brand ambassador ของเรานะครับน้อง LISA นั่นเองนะครับหลงใหลในเสน่ห์ร่วมสมัยของการออกแบบที่ก้าวล้ำของ Bulgari ใช้ประโยชน์จากพลังอันโดดเด่นของไมสันนะครับเพลิดเพลินไปกับความงดงามอันน่าตื่นตาตื่นใจของ Collection บี ศูนย์ หนึ่ง และค้นหาความยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็หมายความว่าน้อง LISA เนี่ยเขาหลงใหลในเสน่ห์ของการออกแบบของ Bulgari ที่มีความร่วมสมัย ซึ่งน้องเองก็เป็นคนที่ชอบแบบความร่วมสมัย ความร่วมสมัยก็คือเหมือนว่ามีความวินเทจผสมกับความสมัยใหม่เข้าด้วยกันอย่างลงตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เหนือชั้นมากๆ น้อง LISA เนี่ยเป็นคนมี taste มีรสนิยมนั่นเองครับ ถึงรับเป็น global ambassador นะครับ และทีนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็เลยมาถล่มคอมเมนต์กันนะครับ บอกประมาณแบบมีหลากหลายความคิดเห็นมากๆที่แอดเนี่ยอยากจะให้ฟัง เพราะว่ามันเป็นการอวยที่ อืม เอาจริงใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆฟังเดี๋ยวเพื่อนๆจะอ๋อเหมือนแอดนะโหขนาดนี้กันเลยนะจ๊ะว่าชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยเขาหลงรักกันแค่ไหนรวมถึงชาวเกาหลีด้วยนะครับที่เขาเริ่มเปิดใจให้น้อง LISA ได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละแต่แอดก็อยากจะยกมาให้ฟังกันอีกทีด้วยนะครับเพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าตอนนี้จำนวนของคนเกาหลีที่ยอมรับในน้อง LISA เนี่ยมีมากขึ้นในทุกๆวันนะครับรวมถึงพวกแอนตี้ที่มันก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าความสำคัญเนี่ยมันเริ่มอยู่ที่หางตาของพวกเรานั่นเองนะครับอ่ะมาลุยกันดีกว่านะครับความเห็นแรกนะครับเขาก็บอกว่า
ชอบคอลเลกชันของคุณ และสำหรับการเลือก Global Brand Ambassador ของคุณด้วยนะ
ก็ประมาณว่าฉันรักคอลเลคชันของคุณเพราะมันสวยแล้วก็ดีใจที่แบบว่าเลือกน้อง LISA มาเป็น brand ambassador นั่นเองนะครับเอออะไรประมาณนี้นะอ่ะมาฟังคอมเมนต์ต่อมานะครับอันนี้มาจากชาวเกาหลีกันแล้วจ้าเขาก็บอกว่าน่ารัก LISA Blackpink LISA Blackpink เรารักคุณมาก LISA Blackpink คุณคือที่รัก Blackpink LISA เราภูมิใจในตัวคุณ <laughs> ทำไม LISA Blackpink หลายบรรทัดจังวะเออนั่นสินะ อะไรประมาณนี้ <laughs> ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูนะครับเขาจะพิมพ์แบบน้อง LISA Blackpink LISA Blackpink แบบหลายอันมากๆเลยนะ เหมือนจะเป็นการแบบย้ำว่าเออฉันรัก LISA Blackpink มากมายขนาดไหนนะเขาต้องพิมพ์เนี่ยให้แอดให้ดูแล้วว่าเขาพิมพ์ขนาดนี้จริงๆแอดไม่ได้มาอุปโลกขึ้นมานะครับเพราะว่าชาวเกาหลีเขาพิมพ์เองกับมือนะเป็นภาษาเกาหลีนั่นเองนะจ๊ะหมายความว่าเขาคลั่งรักน้อง LISA ขนาดไหนเออมันเป็นการเปิดใจที่เราอ่ะดีใจกับน้องเนี่ยนะเพราะว่าน้องใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าคนเกาหลีเนี่ยจะค่อยๆยอมรับในตัวน้องมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนั่นเองนะครับก็ดีใจที่น้องทำสำเร็จแล้วนะจ๊ะเอออ่ะมาคอมเมนต์ต่อมากันเลยแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่า
LISA ดูเข้ากับเครื่องประดับของ Bulgari ที่สุด ใช่ มันคือที่สุดจริงๆ ไม่มีใครเข้ามากับเธอแล้ว
อะไรประมาณนี้ <laughs> แอดก็เห็นด้วยนะอ่ะมาคอมเมนต์ต่อมานะครับอันนี้น่าจะมาจากชาวโปรตุเกสนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันเลยเขาบอกว่า
LISA น่าทึ่งมาก เอาหัวใจไปจ้า
ก็ถือว่าเป็นชาวโปรตุเกสที่น่ารักเหมือนกันนะครับเขาพิมพ์อะไรสักอย่าง LISA เอสตาเดสเรปเด แอดก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่า
ราชินีที่งดงามด้วยเครื่องประดับที่ดีที่สุด หัวใจสามดวง แล้วก็ไฟที่ลุกโชนเพราะว่าใจอันเร่าร้อนของฉันมันรักแต่เธอ
เออ มันก็เป็นอย่างนี้นะ มันก็เหมือนหัวใจรักของพวกเรานะครับที่รักน้อง LISA มากขึ้นทุกวันนะครับ ตอนนี้น้องเนี่ยก็ประสบความสำเร็จขึ้นทุกวันไปไปตะลุยคอนเสิร์ตรอบโลกนะครับ ก็แอบเป็นห่วงนิดหน่อย แต่ก็รู้สึกว่าน้อง LISA ก็จะมาลงรูปให้ดูเหมือนเมื่อวานที่แอดให้ดูไปแล้วนะว่า เฮ้ยน้องสบายดีอะไรแบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะน้องดูแลตัวเองดีแน่นอนนะครับ อ่ะอ่ะคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายและเป็นคอมเมนต์ที่โอ้โหแอดคิดว่าเป็นการอวยที่ขั้นสุดที่แอดเนี่ยต้องยอมแพ้เขาจริงๆนะครับเพราะเขาพิมพ์มาแบบยาวเป็นหน้ากระดาษเลยจ้าอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันเลยว่าเขาว่ายังไงนะครับ
บี ศูนย์ หนึ่ง ของ Bulgari เป็นคอลเลกชันที่สวยงามอย่างแท้จริง และเป็นการจับคู่ที่สร้างสรรค์ในสวรรค์กับ Global Ambassador ที่น่าทึ่ง LISA ในฐานะไอคอนดาวของแคมเปญ บี ศูนย์ หนึ่ง นี้ เครื่องประดับโดยเฉพาะแหวนทองคำขาว Bulgari บี ศูนย์ หนึ่ง ดูอลังการจริงๆบนตัวของ LISA ทำไมเธอสวยขนาดนี้ ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันปวดหัว
พี่ชาย
เอาไม่ใช่ คนละเรื่องกัน
อะไรแบบนี้ <laughs> อ่ะขำๆกันไปนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าเออเขาเรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันระหว่างแบรนด์ Bulgari นะครับกับน้อง LISA ที่ยังแน่นแฟ้นอยู่สม่ำเสมอนะครับด้วยตัวน้อง LISA เนี่ยเขาโพสต์ไปแค่ไม่กี่วินาที หรือไปออกงานแค่แป๊บเดียวเนี่ยน้องก็ขายเป็นหมื่นล้านจะไม่ดีได้ยังไงใช่ไหม <laughs> เออ ก็ประมาณนี้ก็มาอัปเดตกันขำๆนะครับสำหรับข่าว Bulgari ล่าสุดที่ทาง Official ของ Twitter เนี่ยทำการโพสต์ถึงน้อง LISA บ่อยๆนะครับพวกเราก็มาฟังข่าวมาอัปเดตไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับบอกว่าจะชื่นใจแล้วก็เป็นข่าวดีที่น่าฟังจริงๆในวันนี้วันนี้วันหยุดนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวเบาๆสบายๆไงเพื่อนๆคนไหนที่พักผ่อนหรือยังไงคนที่ทำงานแอดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ